อุก็ความจริงมาแล้ว ปมหนุ่มคนนี้ถูกโยงซุ่มเยี่ยมเมียใหม่ทำสาวท้อง เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ถูกพูดถึงอย่างมากสั่นสะเทือนทั้งวงการบันเทิงเมื่อแมน การิน และภรรยา เกณฑ์ รอดา ถูกโยงข่าว ซุ่มเงียบลัดฟ้ามาเคลียร์เรื่องทรัพย์สินเสร็จก็คงแวะไปเยี่ยมเมียใหม่ เพลอๆกลับมารับผิดชอบ แมนแมนสมชื่อที่ไปทำใครเขาท้อง แต่มีโอกาสกลับมาบ้านทั้งทีไม่คิดจะเซฮายบอกนักข่าวหน่อยหรอ ล่าสุด หนุ่มแมนควงเกณฑ์มาออกรายการแฉ ประจำวันที่ 3 เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2566 บางช่วงบางตอนได้เปิดใจถึงประเด็นข้างต้น บอกว่ายืนยันยังรักกันดี และยังคงเป็นปกติ ลัดฟ้ามาเคลียร์เรื่องทรัพย์สินเสร็จก็คงแวะไปเยี่ยมเมียใหม่ ไม่เกี่ยวกับคู่ของพวกเขา ซึ่งสาวเกณฑ์ยืนยันว่าที่ทั้งคู่ได้พาลูกไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ด้วยกัน คือไม่มีอะไร ไม่มีอะไรจริงๆเลย คือเราพาลูกไปเที่ยว